ตอนที่สามร้อยหกสิบสองสร้างความเสียหายร้ายแรงแก่เซียนสวรรค์ เจี้ยนเฉินถ้าเจ้าต้องการที่จะทำลายล้างตระกูลมู่หยวนของข้าอย่างแท้จริงอย่าตำหนิข้าว่าไร้ความปราณีเพื่อเห็นแก่ตระกูลของข้าข้าจะต้องฆ่าเจ้าบรรพชนพูดอย่างเยือกเย็นในขณะที่อาวุธเซียนธาตุดินเริ่มส่งคลื่นออกมาเพราะปราณกระบี่มากขึ้นกว่าเดิมก่อนที่เขาจะโจมตีเจี้ยนเฉิน แม้ว่าเจี้ยนเฉินจะได้รับบาดเจ็บสาหัสแต่ความแข็งแกร่งในการต่อสู้ของเขาก็ยังน่าหวาดกลัวจนน่าตกใจเขาพุ่งขึ้นมาจากพื้นทันทีเขาหลบการโจมตีของปราณกระบี่ ตูมอัญประกาศคู่การจู่โจมด้วยปราณกระบี่ของบรรพชนนั้นเกือบจะเหมือนระเบิดที่ระเบิดตรงที่ที่เจี้ยนเฉินยืนอยู่เมื่อพื้นดินระเบิดและส่งฝุ่นละอองที่ลอยไปทุกหนทุกแห่งหญ้าและโคลนลอยขึ้นไปปกคลุมท้องฟ้า ภายในม่านฝุ่นเจี้ยนเฉินพุ่งเหมือนกระสุนเข้าหาบรรพชนด้วยกระบี่วายุโปรยของเขาที่ปล่อยปราณกระบี่ออกมาเช่นกันปราณกระบี่สีม่วงฟ้าบนกระบี่นั้นสะดุดตาเป็นพิเศษ ผู้อาวุโสจากตระกูลมู่หยวนพูดอย่างดูถูกว่าเจ้ายึดมั่นในชีวิตเหมือนตั๊กแตนสวดมนต์อย่างไรก็ตามเจ้าเป็นเพียงเซียนปฐพีซึ่งไม่ใช่คู่ต่อสู้ของข้าความต้านทานนั้นไม่ได้ผลจากนั้นผู้อาวุโสแกว่งกระบี่ของเขาในขณะที่คลื่นของปราณกระบี่บินออกจากกระบี่ของเขาไปยังเจี้ยนเฉิน เจี้ยนเฉินกัดฟันของเขาโดยไม่มีเสียงดวงตาของเขาเริ่มแหลมคมราวกับกระบี่ก่อนที่จะหายไปจากสายตาทันทีด้วยทักษะมายาพริบตาในขณะที่เขาหลบปราณกระบี่จากบรรพชนเจี้ยนเฉินก็ปรากฏตัวอีกด้านหนึ่งของบรรพชนและแทงกระบี่ของเขาไปข้างหน้า ด้วยการแค่นเสียงที่เย็นชากระบี่ยักษ์ในมือของบรรพชนกลายเป็นแสงสีเหลืองพราวก่อนที่พลังงานจะเพิ่มขึ้นจากภายในทำให้พื้นที่รอบกระบี่บิดเบือนในเวลาเดียวกันแรงกดดันจำนวนมากก็พุ่งเข้าหาเจี้ยนเฉินและกดลงมาที่เขาเหมือนก้อนหินหนักๆบรรพชนกำลังใช้ทักษะการต่อสู้ระดับปฐพีขั้นสูงของเขาอีกครั้งด้วยความแข็งแกร่งของเขาในฐานะเซียนสวรรค์นั้นไม่จำเป็นต้องใช้เวลาในการเตรียมตัวสำหรับการใช้งานดังนั้นจึงสามารถใช้งานได้เกือบทันที ให้ข้าเห็นว่าพลังชีวิตของเจ้าแข็งแกร่งแค่ไหนดวงตาของบรรพชนเริ่มหมองลงเมื่อจิตสังหารที่รุนแรงมาท่วมท้นพวกมันในชั่วพริบตาอาวุธเซียนธาตุดินได้ทอประกายขึ้นวูบหนึ่งก่อนจะพุ่งตรงไปหาเจี้ยนเฉินเหมือนสายฟ้า ในช่วงเวลานี้มีระยะห่างเพียงหนึ่งเมตรเท่านั้นระหว่างเจี้ยนเฉินกับบรรพชนต้องขอบคุณการบาดเจ็บสาหัสจากก่อนหน้านี้และแรงกดดันจากบรรพชนทำให้การเคลื่อนไหวค่อนข้างยากทุกก้าวจำเป็นต้องใช้พลังงานจำนวนมากพอๆกันและเมื่อบรรพชนจู่โจมเขามันจึงเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะพยายามโจมตีบรรพชน มีรอยยิ้มแปลกๆบนใบหน้าของเจี้ยนเฉินก่อนกระบี่วายุโปรยจะลอยหายไปจากมือของเขาและกลายเป็นกระบี่ที่ดูราวกับว่ามันมีวิญญาณเมื่อเทียบกับการคาดเดาทั้งหมดกระบี่ก็เริ่มลอยไปในอากาศก่อนที่จะโจมตีหัวใจของเซียนสวรรค์ ฉับอัญญประกาศคู่ทันใดนั้นก็มีการเปลี่ยนแปลงอย่างมากทั่วใบหน้าของผู้อาวุโสจากการจู่โจมที่หลีกเลี่ยงไม่ได้กระบี่วายุโปรยสามารถแทงทะลุหัวใจของเขาและระเบิดออกมาจากด้านหลังของเขาพร้อมกับเลือดที่เปรอะเปื้อน ในเวลาเดียวกันกับที่กระบี่ของเจียนเฉินแทงทะลุหัวใจของบรรพชนกระบี่ขนาดยักษ์ก็สามารถแทงเข้าที่หน้าอกของเจี้ยนเฉินได้ด้วยเช่นกันพลังงานภายในกระบี่เริ่มสร้างการบาดเจ็บให้กับภายในลำไส้ของเขาอวัยวะภายในของเขาและก่อให้เกิดความเสียหายอย่างมากต่อร่างกายของเขาทั้งภายในและภายนอก พ่นละอองเลือดออกมาใบหน้าของเจี้ยนเฉินเปลี่ยนเป็นสีขาวอย่างไม่น่าเชื่อในขณะเดียวกันเลือดบนหน้าอกของเขาก็เริ่มที่จะหยดลงบนขนสีขาวบริสุทธิ์ของลูกเสือขาวและทำให้มันเปลี่ยนเป็นสีแดง จิตวิญญาณกระบี่ภายในจุดตันเถียนเจี้ยนเฉินสั่นไปมาก่อนที่จะเริ่มเปล่งพลังอันน่าดึงดูดในทันทีพลังงานที่ทำให้ร่างกายของเจี้ยนเฉินได้รับการบาดเจ็บนั้นก็จะถูกดูดเข้ามาโดยจิตวิญญาณกระบี่ในทันทีเพื่อป้องกันไม่ให้มันสร้างความเสียหายอีกต่อไป บรรพชนได้รับบาดเจ็บสาหัสอย่างไม่น่าเชื่อตอนนี้หัวใจของเขาหายไปนอกจากนี้ยังมีปราณบางส่วนที่ยังหลงเหลืออยู่ในร่างกายของเขาในขณะที่กระบี่วายุโปรยวิ่งผ่านร่างกายของเขาแม้ว่าเขาจะเป็นเซียนสวรรค์แต่อวัยวะภายในของเขานั้นอ่อนแอกว่าของเจี้ยนเฉินในทางตรงกันข้ามพลังงานที่เขาทิ้งไว้ในร่างของเจี้ยนเฉินนั้นแข็งแกร่งกว่าพลังงานที่เจี้ยนเฉินทิ้งไว้ในร่างของเขาอย่างไรก็ตามนี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้รับบาดเจ็บสาหัสจนไม่สามารถยอมรับได้ เลือดพุ่งออกมาเป็นจำนวนมากเขามองเจี้ยนเฉินด้วยสายตาที่มืดครึ้มไม่น่าแปลกใจที่เจ้าเป็นราชาทหารรับจ้างในงานชุมนุมกลุ่มทหารรับจ้างด้านความแข็งแกร่งของเจ้าข้าได้ประเมินเจ้าต่ำกว่าความคาดหมายเจ้าสามารถบังคับข้าให้อยู่ในสภาพบาดเจ็บสาหัสเช่นนี้ได้แม้ว่าเจ้าจะต้องตายเจ้าก็ควรภูมิใจในความจริงนี้ด้วยเหตุนี้บรรพชนกุมกระบี่แน่นโดยที่ยังอยู่ในหน้าอกของเจี้ยนเฉินในขณะที่เขาวางแผนที่จะตัดเจี้ยนเฉินออกเป็นสองท่อนก็ได้ยินเสียงที่ดังออกมาจากข้างหลังทำให้ใบหน้าของเขาสั่นสะท้าน ฉับลำคอของบรรพชนถูกฟันออกจากกันในขณะที่เลือดไหลออกมาจากบาดแผลใหม่ในที่สุดกระบี่วายุโปรยก็กลับมาอีกครั้งหลังจากทะลุหัวใจของผู้อาวุโสเนื่องจากเขาไม่พร้อมที่จะป้องกันการโจมตีดังกล่าว ความหวาดกลัวปรากฏไปทั่วบนใบหน้าในขณะที่เขายอมแพ้ในความพยายามที่จะฆ่าเจี้ยนเฉินจากนั้นบินด้วยความเร็วสูงสุดเขาพยายามวิ่งหนีจากเจี้ยนเฉินในขณะที่เขาเรียกคืนกระบี่ของเขา หวือเสียงที่ดังแสบแก้วหูที่ดังขึ้นอีกครั้งขณะที่กระบี่วายุโปรยดูเหมือนจะหยุดด้วยแรงสะท้อนกลับและบินไปที่เซียนสวรรค์ด้วยความเร็วเพิ่มขึ้นมาใหม่ กระบี่วายุโปรยฟันเข้าที่ขาของผู้อาวุโสและท่อนขาหลายชิ้นที่ถูกตัดก็ตกลงมาจากท้องฟ้าดุจห่าฝน บรรพชนร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดขณะที่เขาลอยขึ้นไปในอากาศสูงประมาณห้าร้อยเมตรเขาจะไม่มีอะไรมากไปกว่าฝุ่นละอองขณะที่เขาบินหนีไปเขาจะมองไปที่ขาที่ถูกตัดของเขาที่ตกลงบนพื้นด้วยความหวาดกลัวและไม่อยากจะเชื่อ เจี้ยนเฉินจ้องมองไปที่จุดเล็กๆของบรรพชนในท้องฟ้าด้วยความตกใจอย่างมากพลังของเซียนสวรรค์นั้นแข็งแกร่งอย่างยิ่งหากกระบี่วายุโปรยของเขาสามารถแทงทะลุทั้งหัวใจและลำคอของเขาโดยที่เขาไม่ตายการค้นพบข้อมูลนี้ช่างน่าทึ่งไม่เพียงแต่จะเป็นเซียนสวรรค์ที่แข็งแกร่งเท่านั้นแต่ความดื้อรั้นของพวกเขาก็น่าสะพรึงกลัว เป็นที่น่าเสียดายที่วิญญาณกระบี่สามารถควบคุมให้ห่างจากเจี้ยนเฉินได้เพียงสองร้อยเมตรเท่านั้นดังนั้นการที่บรรพชนตระกูลมู่หยวนอยู่ห่างออกไปห้าร้อยเมตรจึงไม่มีทางที่กระบี่ของเขาจะเดินทางไปได้ไกลขนาดนั้นนี่เป็นเพราะหลังจากสองร้อยเมตรการควบคุมของเขาต่อกระบี่วายุโปรยจะลดลงและเมื่อถึงระดับสามร้อยเมตรเขาจะสูญเสียการควบคุมทั้งหมด กระบี่วายุโปรยกลับคืนสู่มือของเจี้ยนเฉินในฐานะลูกบอลสีเงินแม้น่าจะซีดและได้รับบาดแผลสาหัสเจี้ยนเฉินก็ไม่ต้องการให้ผู้อาวุโสหนีได้อย่างง่ายดายแสงสีม่วงฟ้าออกมาจากกระบี่วายุโปรยของเขาก่อนที่จะพุ่งออกไปตามคำสั่งทางจิตของเจี้ยนเฉิน บรรพชนลอยอยู่ในอากาศพร้อมกับจ้องมองเจี้ยนเฉินด้วยความหวาดกลัวเขารู้ว่าสถานะปัจจุบันของเขาน่าสะพรึงกลัวเพราะมีรูอยู่ที่ตรงตำแหน่งหัวใจของเขาเพียงแค่อย่างเดียวก็เกือบทำให้หมดแรงแต่ตอนนี้เขามีรูที่คอของเขาด้วยร่างกายของเขายุ่งเหยิงไม่มีชิ้นดีแต่เมื่อเผชิญกับทุกสิ่งเขายังไม่ตาย เมื่อเห็นแสงสีฟ้าและสีม่วงพุ่งตรงมายังเขาบรรพชนจะรีบเหวี่ยงร่างกายของเขาออกไปให้พ้นทางและพยายามหลบการจู่โจมนี้จากนั้นจ้องมองเจี้ยนเฉินราวกับอสรพิษจ้องมองเหยื่อแล้วเขาก็บินออกไป ตอนนี้เขาได้รับบาดเจ็บสามแห่งบนร่างกายของเขาแม้ว่าพวกมันจะไม่ทำให้เขาตายแต่พวกมันก็ยังต้องการการรักษาอย่างเร่งด่วนหากเขาอยู่ที่นี่เขาจะตกเป็นเหยื่อด้วยอุบายแปลกๆของเจี้ยนเฉินและจบลงด้วยความตาย เขาบินหนีเจี้ยนเฉินทำให้เจี้ยนเฉินไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากดูที่เขาจากไปไกลขึ้นเรื่อยๆตอนนี้บรรพชนหายไปแล้วเจี้ยนเฉินก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกหลังจากการต่อสู้ในวันนี้เขาสามารถมั่นใจได้ว่าพละกำลังของเขาคล้ายกับเซียนสวรรค์หากเขาไม่มีจิตวิญญาณกระบี่ที่ทำลายเกราะป้องกันให้แตกสลายได้เขาจะพบว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่จะเอาชนะเซียนสวรรค์ผู้เชี่ยวชาญประเภทนี้จะไม่หวาดระแวงเกี่ยวกับปราณกระบี่สีม่วงฟ้าเนื่องจากพวกมันไม่เหมือนเซียนปฐพีมันเป็นเพียงเมื่ออาวุธเซียนของพวกเขาได้รับความเสียหายโดยที่พวกเขาจะต้องกังวล ดูเหมือนนะว่าข้าจะต้องหาวิธีที่จะทำให้จิตวิญญาณกระบี่รักษาตัวให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ถ้าข้ารักษาพวกเขาได้อย่างเพียงพอแล้วเท่านั้นปราณกระบี่สีม่วงฟ้าของข้าก็จะแข็งแกร่งขึ้นอย่างแน่นอนเจี้ยนเฉินพูดขณะที่เขาพยายามที่จะลุกขึ้นนั่งอย่างเจ็บปวดตอนนี้ปราณกระบี่สีม่วงฟ้าไม่ได้เป็นปัญหาสำคัญสำหรับเซียนสวรรค์ดังนั้นเขาจะต้องหาวิธีในการรักษาความแข็งแกร่งของจิตวิญญาณกระบี่ ด้วยวิธีนี้ไม่เพียงแต่จะทำให้จิตวิญญาณกระบี่แข็งแกร่งขึ้นเท่านั้นแต่ปริมาณความช่วยเหลือที่เขาได้รับจะเพิ่มขึ้นด้วยเช่นกัน ลูกเสือที่ขดตัวอยู่รอบเจี้ยนเฉินยังคงได้กลิ่นเลือดที่หยดมาจากเจี้ยนเฉินและดูเหมือนว่ามันจะหิว หลังจากพักสักครู่เฉินเจี้ยนก็วางลูกเสือขาวลงบนพื้นก่อนที่จะนั่งลงและใช้พลังเซียนธาตุแสงรักษาบาดแผลของเขา โฮก โฮก เมื่อลูกเสือขาวถูกเอาออกมาจากหน้าอกของเจี้ยนเฉินมันก็รู้สึกไม่พอใจทันทีมันเริ่มร้องอุ้งเท้าทั้งสี่ของมันเริ่มตะกุยพื้นก่อนที่จะปีนขึ้นมาบนร่างของเจี้ยนเฉินด้วยความแข็งแกร่งของมันและเลียเลือดของเขาอย่างหิวโหย เมื่อเห็นพฤติกรรมของลูกเสือขาวเจี้ยนเฉินไม่รู้ว่าจะหัวเราะหรือร้องไห้ดีก่อนที่จะรู้สึกเจ็บอย่างรุนแรงที่หน้าอกของเขาเจี้ยนเฉินถอดชุดที่เปื้อนเลือดของเขาเจี้ยนเฉินวางลูกเสือขาวลงบนพื้นเบาๆข้างๆเสื้ออผ้าเพื่อให้มันทำตามที่มันพอใจ ด้วยเหตุนี้ลูกเสือขาวจึงไม่รบกวนเจี้ยนเฉินและสามารถเลียและแทะแลมเสื้อผ้าเปื้อนเลือดของเขาอย่างแรงราวกับว่ามันสนุกกับรสชาติและกลิ่นของมัน ตอนที่สามร้อยหกสิบสามหนีไม่พ้นหนึ่ง หลังจากการต่อสู้เจี้ยนเฉินยังคงใช้พลังเซียนธาตุแสงเพื่อรักษาตัวเองอย่างไรก็ตามเนื่องจากเขาใช้จิตวิญญาณจำนวนมากเพื่อพยายามผนึกพลังธาตุความมืดไว้ในตัวของรัมกุยเนสเขาจึงไม่มีพลังมากพอที่จะฟื้นจากบาดแผลของเขาในคราวเดียวหลังจากรักษาตัวเองให้อยู่ในสภาพทุเลามาครึ่งหนึ่งเจี้ยนเฉินก็หยุดกระบวนการรักษาและจับลูกเสือเพื่อมองหาถ้ำเพื่อซ่อนตัวและดำเนินกระบวนการรักษาตัวเองต่อไป ในขณะที่บรรพบุรุษของตระกูลมู่หยวนหลุดพ้นจากอาการบาดเจ็บอันร้ายแรงเขาก็ยังรู้ว่าเจี้ยนเฉินนั้นอยู่ที่ไหนเจี้ยนเฉินไม่รู้ว่าผู้อาวุโสจะกลับมาพร้อมกำลังเสริมเมื่อใดดังนั้นเขาจึงต้องรักษาตัวอย่างรวดเร็วตราบใดที่เขามีพละกำลังเพียงพอเขาจะสามารถหลบหนีได้หากเขาไม่ทำเช่นนั้นเขาจะไม่สามารถหนีไปได้ไกลในกรณีที่เซียนสวรรค์คนอื่นต้องการตามล่าเขาจะไม่สามารถรับมือได้ เจี้ยนเฉินใช้เวลาที่เหลือในวันนั้นเพื่อฟื้นฟูพลังทั้งหมดก่อนที่จะพยายามใช้พลังเซียนธาตุแสงเพื่อรักษาตัวเองอีกครั้ง ตอนนี้เจี้ยนเฉินมีพลังจิตวิญญาณมากขึ้นกว่าเดิมความสามารถของเขาในการควบคุมพลังเซียนธาตุแสงนั้นดีขึ้นกว่าเดิมในตอนนี้แม้จะได้รับบาดเจ็บสาหัสแต่เขาก็ใช้เวลาไม่กี่ชั่วยามทำให้หายขาด หลังจากบาดแผลหายดีเจี้ยนเฉินก็ไม่หยุดพักผ่อนเขาหยิบแกนอสูรระดับห้าออกมาทันทีเขาเริ่มฟื้นพลังที่เหลือของเขาหลังจากใช้ทักษะขโมยชะตาสวรรค์เพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งของเขาเป็นสามเท่าปริมาณของพลังเซียนที่เขาใช้นั้นมากเกินไปตอนนี้พลังเซียนของเขายังไม่ได้อยู่บนจุดที่สมบูรณ์ที่สุดและค่อยๆฟื้นตัวจากสถานะที่เหนื่อยล้าของเขา การฟื้นฟูพลังเซียนนั้นเป็นกระบวนการที่ช้าเพียงห้าชั่วยามหลังจากนั้นพลังเซียนของเจี้ยนเฉินได้รับการฟื้นฟูอย่างเต็มที่ เจี้ยนเฉินยืนขึ้นจากพื้นอย่างช้าๆเปลี่ยนเสื้ออผ้าใหม่จากแหวนมิติของเขาก่อนที่จะนำเสือขาวที่ยังหลับอยู่ออกจากถ้ำไป มันผ่านไปได้ด้วยดีจนถึงเวลาเที่ยงคืนและหมอกพิษรอบหุบเขาก็เห็นได้ชัดเจนกว่าเมื่อก่อนแต่มันก็อ่อนแอลงเช่นกันพิษชนิดนี้จะไม่เป็นปัญหากับเซียนปฐพีเลย เมื่อมองผ่านใบไม้ต้นไม้เจี้ยนเฉินสามารถมองเห็นผ้าห่มดวงดาวได้อย่างชัดเจนและดวงจันทร์สีขาวสว่างลอยอยู่เหนือหัวส่องแสงลงมาบนพื้นดิน เจี้ยนเฉินยังคงอุ้มลูกเสือขาวซึ่งกำลังหลับอยู่ขณะที่เขามองไปรอบๆหลังจากยืนยันว่าปลอดภัยเขาออกจากพื้นที่ภายใต้การปกปิดของคืนที่มืดมิด เจี้ยนเฉินรีบบินเข้าไปในป่าอย่างรวดเร็วเขาค้นพบแล้วว่ามีคบเพลิงส่องสว่างจากทุกทิศทุกทางนั่นหมายความว่ากลุ่มอื่นๆได้ปิดกั้นพื้นที่ทั้งหมดแล้วและต้องจ้างคนจำนวนนับไม่ถ้วนมารวมกันในป่าเพื่อค้นหาลูกเสือขาว เมื่อรู้ว่าหุบเขาหมื่นพิษนั้นไม่ปลอดภัยอีกต่อไปเจี้ยนเฉินจึงไม่สามารถอยู่ที่นี่ได้อีกต่อไปเขาใช้เวลายามค่ำคืนเพื่อออกจากหุบเขาเขาเริ่มเดินทางผ่านป่าด้วยทักษะมายาพริบตา สองชั่วยามต่อมาเจี้ยนเฉินได้เดินทางไกลออกไปถึงชานเมืองที่เจี้ยนเฉินสามารถมองเห็นได้ เจี้ยนเฉินมาถึงกำแพงเมืองก่อนที่จะเดินไปที่กำแพงทันทีก่อนที่เขาจะปีนและแอบเข้าไปในเมืองอย่างเงียบๆเนื่องจากเป็นเวลากลางคืนเมืองจึงเงียบสงบเป็นพิเศษโดยที่ไม่มีโรงเตี๊ยมใดๆเปิดให้บริการแม้แต่ถนนก็ยังหนาวเย็นว่างเปล่าและไร้ผู้คน อุ้มลูกเสือขาวไว้แนบตัวราวกับว่าเขาลักลอบขนของบางอย่างเจี้ยนเฉินรีบเดินไปที่โรงเตี๊ยมที่ดูสงบเงียบกระโดดขึ้นไปที่ชั้นสามเขาแอบเข้าทางหน้าต่างอย่างเงียบๆโดยไม่ถูกค้นพบ ภายในโรงเตี๊ยมเจี้ยนเฉินได้วางลูกเสือไว้บนเตียงแล้วนำแกนอสูรอีกแกนออกมาเพื่อฟื้นฟูพลังเซียนของเขา ในเช้าวันที่สองเจี้ยนเฉินเปลี่ยนรูปร่างหน้าตาของเขาให้เป็นชายหนุ่มอายุสามสิบปีอีกครั้งก่อนที่จะซ่อนลูกเสือขาวไว้ใต้เสื้อผ้าของเขาและออกจากโรงเตี๊ยม หนึ่งในเสี่ยวเอ้อที่โรงเตี๊ยมจ้องมองไปที่เจี้ยนเฉินด้วยความสงสัยว่าถ้าข้าจำไม่ผิดข้าสาบานได้ว่าข้าไม่ได้เห็นเขาเมื่อวันนี้หรือเขาจะแอบเข้าไปข้างในตอนที่ข้าไม่เห็น อัญประกาศคู่หลังจากออกเดินทางเจี้ยนเฉินพาตัวเองออกไปเดินเล่นรอบเมืองก่อนเข้าร้านอาหารสัตว์เท่าแก่เจ้ามีนมสัตว์อสูรขายหรือเปล่า อัญประกาศคู่เจ้าของร้านนี้มีอายุราวสี่สิบปีผอมแต่ดูเหมือนบัณฑิตเมื่อเขาได้ยินเจี้ยนเฉินเขาก็หันหลังกลับโดยมีสีหน้าเฉยๆไร้อารมณ์มองไปที่ของท้องของเจี้ยนเฉินใช่ใช่โดยปกติข้ามีบางส่วนสำหรับการขายนมสัตว์อสูรชนิดใดที่ลูกค้าต้องการร้านค้าของเราจะหาให้ ถ้าอย่างนั้นเรามาดูนมเสือของเจ้ากันดีกว่าทำให้พวกมันมีความสดใหม่และมากที่สุดเท่าที่จะทำได้เรื่องเงินไม่ใช่ปัญหาเจี้ยนเฉินพูดโดยไม่มีคำถาม เอาละลูกค้าที่มีเกียรติโปรดรอสักครู่ข้าจะกลับมาพร้อมสินค้าของเจ้าเมื่อเจ้าของร้านเดินไปที่ด้านหลังของร้านเพื่อนำสินค้าออกมา อย่างอดทนเจี้ยนเฉินยืนรออยู่หน้าร้านลูกเสือไม่ได้กินเป็นเวลาสองวันในขณะที่เจี้ยนเฉินไม่รู้ว่าลูกเสือจำเป็นต้องกินบ่อยแค่ไหนมันจะดีที่สุดถ้าเขามีนมเสืออยู่ในมือ ในเวลาไม่นานช่วงเวลาที่พอเวลาที่ใช้ในการจุดเทียนหมดหนึ่งเล่มก็หายไปโดยที่เจ้าของร้านไม่ปรากฏตัวขึ้นอีกหรือส่งเสียงใดๆมาจากด้านหลังเลย ถึงตอนนี้แม้แต่เจี้ยนเฉินก็ยังมีสีหน้าที่ร้อนใจแต่เพื่อเห็นแก่ลูกเสือเขาได้แต่รอต่อไปเท่านั้น หลังจากนั้นครู่หนึ่งก็ผ่านไปโดยที่เจ้าของร้านไม่เคยกลับมาความรู้สึกหวาดระแวงทำให้เจี้ยนเฉินตัดสินใจว่าการอยู่ที่นี่อีกต่อไปจะเป็นการไม่ฉลาดเขาจึงหมุนตัวเดินออกไป ในขณะนั้นทหารยามชุดหนึ่งก็พลันเดินผ่านประตูไปยังเจี้ยนเฉิน บัดซบเจี้ยนเฉินคิดว่าเขารู้เรื่องที่กำลังจะเกิดขึ้นเช่นกันจากนั้นผู้บัญชาการของทหารยามเดินไปหาเจี้ยนเฉินด้วยสายตาที่เย็นชาเจ้าเป็นใคร บอกชื่อของเจ้ามาเจี้ยนเฉินตอบโดยไม่ลังเลว่าข้าคือเฉินอี้เป็นทหารรับจ้างต้องการอะไรจากข้า อัญญประกาศคู่ผู้บัญชาการทหารมองไปที่พุงของเจี้ยนเฉินสักครู่ก่อนพูดเจ้าซ่อนอะไรไว้ที่นั่นเอาออกมาให้เราดู ใบหน้าของเจี้ยนเฉินมืดครึ้มสิ่งของที่อยู่ในความครอบครองของข้าไม่ได้เกี่ยวข้องกับเจ้า หึงมอมีการกระทำที่ผิดกฎหมายในเมืองเมื่อเร็วๆนี้เจ้าต้องซ่อนของที่ขโมยมาผู้บัญชาการพ่นน้ำลายออกมาเป็นคำพูดราวกับว่าเขาคิดว่าเจี้ยนเฉินเป็นปีศาจ เมื่อได้ยินอย่างนั้นเจี้ยนเฉินก็ค่อยๆยกเสื้อคลุมออกเผยให้เห็นหัวของลูกเสือขาวที่ยังคงหลับสนิทนี่เป็นของที่ดูเหมือนจะถูกขโมยหรือ ดวงตาของทหารพลันทอประกายทันทีเมื่อเขาเห็นลูกเสือขาวรีบจับลูกเสือขาวแล้วรายงานไปยังท่านเจ้าเมืองในเมืองทันที อัญญประกาศคู่ทหารที่ล้อมรอบพุ่งเข้าหาเจี้ยนเฉินพร้อมกับเตรียมอาวุธเซียนของพวกเขาเพื่อพร้อมที่จะโจมตี มือของเจี้ยนเฉินเปล่งประกายผ่านอากาศและส่งลมที่กันโชกแรงที่ทะลุผ่านหัวอกของพวกเขาก่อนที่จะกวาดมืออีกข้างหนึ่งเพื่อตอบโต้ในการเคลื่อนไหวเพียงครั้งเดียวเขาได้รวบรวมขวดนมที่อยู่ใกล้เคียงทั้งหมดไว้ในแหวนมิติของเขาก่อนที่จะออกจากร้าน ทหารส่วนใหญ่เป็นเซียนผู้เชี่ยวชาญในขณะที่ผู้บัญชาการเองก็เป็นเพียงแค่เซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษพวกเขาจะหยุดเจี้ยนเฉินได้อย่างไร เจี้ยนเฉินพุ่งออกมาจากร้านทันทีจับลูกเสือไว้แน่นขณะที่เขาวิ่งไปที่ประตูเมืองกระโดดข้ามจากหลังคาสู่หลังคาด้วยความเร็วไร้ที่ติทุกคนบนพื้นดินสามารถมองเขาด้วยความตกใจขณะที่พวกเขาคุยกัน เร็วๆส่งรายงานไปยังคฤหาสน์ของท่านเจ้าเมืองเราพบเป้าหมายแล้ว ที่หน้าอกของผู้บัญชาการเขาถูกลมพัดกระหน่ำส่งเสียงดังขณะที่เขาก้มส่วนที่หน้าอก ในชั่วพริบตาเสียงที่ดังแหวกอากาศจนสามารถได้ยินได้ในขณะที่พลุลอยขึ้นไปในอากาศก่อนที่จะระเบิดเสียงดัง ไม่นานหลังจากนั้นก็จะเห็นร่างที่บินผ่านอากาศไปในทิศทางที่จุดพลุระเบิด ดูสิคนนั้นกำลังบินสวรรค์ใครจะรู้ว่ามีเซียนสวรรค์ในเมืองหลานเฟิงของพวกเรา ที่ด้านหน้าของเมืองทหารยามร้องด้วยเสียงอันดังเร็วเข้ารีบปิดประตู ทุกคนไปข้างหน้าใครก็ตามที่ไม่เชื่อฟังจะถูกฆ่าอย่างไร้ความปราณี พลธนูเตรียมลูกศรของเจ้าและรอสัญญาณเร็วเข้าเตรียมพร้อมอัญญประกาศคู่ทันใดนั้นทหารก็เริ่มยุ่งอยู่กับงานของตัวเองเมื่อประตูเริ่มปิดในขณะเดียวกันแต่ละคนก็ตะโกนสั่งซึ่งกันแอละกัน เขาก็มาที่ประตูเมืองซึ่งปิดแล้วอย่างรวดเร็วและป้องกันไม่ให้คนหลายคนเข้าหรือออก ด้วยการกระโดดครั้งเดียวเจี้ยนเฉินก็เริ่มไต่กำแพงเพื่อพยายามปีนข้ามกำแพง ยิงผู้บัญชาการทหารสั่งทันใดนั้นธนูก็ถูกปล่อยออกมาทำให้ลูกธนูจำนวนมากบินไปที่เจี้ยนเฉินในขณะที่หน้าไม้ก็ยิงลูกศรหนักไปที่เขาเช่นกัน เจี้ยนเฉินแค่นเสียงปล่อยให้บอลของพลังเซียนของออกจากร่างกายของเขาก่อนที่จะแผ่ออกไป ยี่สิบ เมตรจากเขาด้วยความหนาสองนิ้วเพื่อที่กันไม่ให้ลูกธนูแทงมันเข้ามา ยิงยิงยิงอย่าปล่อยให้เขาหนีไปได้ผู้บัญชาการร้องออกมาทหารยังคงรีบเร่งอย่างต่อเนื่องในขณะที่พวกเขาทำการระดมยิงครั้งที่สองความเร็วของเจี้ยนเฉินนั้นมากเกินกว่าที่พวกเขาคาดการไว้และเมื่อพลธนูยิงธนูออกไปอีกครั้งเจี้ยนเฉินก็เริ่มวิ่งขึ้นไปตามกำแพงเมืองในแต่ละก้าวเขาเร่งความเร็วก่อนที่เขาจะกวาดล้างบนกำแพงและหนีออกจากเมืองไป ผู้บัญชาการเขาหลบหนีไปได้ตอนนี้เราควรทำอย่างไรดีสำหรับการไล่ล่าผู้บัญชาการเราควรพาผู้คนมาติดตามเขาทหารคนอื่นๆสามารถทำได้เพียงส่งเสียงร้องให้ผู้บังคับบัญชาและรอการตอบกลับแต่ไม่มีการตอบสนอง ผู้บัญชาการเราควรทำอะไรดีกัปตันถามอีกครั้งทันใดนั้นเลือดก็ปรากฏขึ้นที่คอของผู้บัญชาการจากนั้นท่ามกลางสายตาของทุกคนผู้บัญชาการของพวกเขาก็ล้มลงกับพื้น